สวัสดีค่ะ สวัสดี เพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับเอฟอีกแล้วนะคะ กับไลฟ์สดวันนี้จะเป็นการอ่านดวงทั่วไปนะคะ ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีใครเข้ามาแต่ว่าเดี๋ยวเอฟจะไลฟ์สด เอาไว้นะคะ แล้วก็มาดูย้อนหลังได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้จะเป็นการอ่านดวงโดยรวมให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ ถ้าใครที่ดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตพฤษภก็สามารถดูคลิปนี้ได้ร่วมด้วยเช่นเดียวกันนะคะ คลิปวันนี้จะเป็นคลิปไลฟ์สดดูดวงโดยรวมทั้งการงานการเงินและความรักโชคลาภให้กับชาวพฤษภทุกๆท่านนะคะ จะเป็นดวงประจำเดือนกรกฎาคม 2565 นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลย ถ้าใครเข้ามา ทักทายได้นะคะ ภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่า สามารถทักทายได้นะคะ เปิดไพ่ทาโร่กันก่อนเลยค่ะ วันนี้ใช้ไพ่ดวงดาวแห่งกาแล็กซี่นะคะ ดูพื้นดวงก่อนนะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ พื้นดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม 2565 นี้จะเป็นอย่างไรบ้างคะ สวัสดีค่ะคุณลำดวน ภาพชัดเสียงชัดดีไหมคะ ตัวตนได้ไพ่5ดาบนะคะ 5 ดาบ แสดงว่าเดือนนี้ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่อนข้างมีเรื่องที่วุ่นวาย มีปัญหาที่ต้องจัดการ มีอะไรบางอย่างที่ต้องแก้ไขนะคะ Hermit 3ถ้วยค่ะ 9ถ้วยค่ะ แม้จะมีปัญหาอะไรเข้ามาในชีวิตให้ต้องจัดการหรือให้ต้องวิตกกังวลบ้าง แต่คุณจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ชีวิตค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ดี อุดมสมบูรณ์อิ่มหนำสำราญแล้วก็มีความสุขดีในช่วงนี้ 10ไม้เท้า โอ้ 10เหรียญ เงินมาแล้วนะคะ ถึงแม้จะมีความเครียดอะไรอยู่บ้าง แต่ความเครียดนั้น ความพยายามนั้น หรือถ้ามีงานที่ต้องทำหลายๆอย่างนะคะ จัดการหลายอย่าง ต้องรับมือกับหลายอย่าง ต้องทำงานหลายช่องทาง รับรองเลยว่างานนั้นจะนำมาซึ่งความรุ่งนะคะ ซึ่งความรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนี่เงินมาแล้ว รางวัลจากการทำงานหนักนะคะ รางวัลจากการภาคเพียรพยายาม 2 เหรียญค่ะ แล้วไพ่9ดาบเป็นไพ่ของความเครียดและความวิตกกังวลขึ้นมา ตรงตำแหน่งภพมรณะนั้นแสดงว่าถ้ามีปัญหาอะไรที่เครียดและวิตกกังวลหรือมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่แก้ไขยากเหลือเกิน เดี๋ยวอีกไม่นานจะคลี่คลายนะคะ จะคลี่คลายแล้วก็ตัดสินใจไปได้ The Fool ค่ะ ราชาถือเหรียญค่ะ ในภพของการงานมีตำแหน่งที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะสำหรับคนที่โชคดีดวงดีมีเงินก้อนใหญ่เข้ามามากๆเลย10เหรียญแล้วก็ราชาถือเหรียญนะคะ4เหรียญเก็บเงินได้เพิ่มขึ้นเอฟคิดว่าถ้าหากในอดีตชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเคยได้เงินมาแล้วก็ใช้จ่ายเพื่อความสุขสนุกสนานของตัวเองในช่วงเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ได้เงินมามากกว่าเดือนอื่นๆแต่ว่าคุณจะเริ่มเก็บมากขึ้นคุณจะเริ่มออมมากขึ้นคุณจะรู้สึกว่าช่วงโชคชะตาเวลานี้สมควรที่จะมีเงินเก็บเอฟคิดว่าคุณจะเริ่มเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำมากขึ้นนะคะและสุดท้ายบทสรุป8ถ้วยค่ะ ภพวินาศของดวงชะตาได้8ถ้วย นั่นแสดงว่าอะไรที่เป็นเหตุเพศภัยโรคภัยไข้เจ็บปัญหาอุปสรรคอะไรแบบนี้นะคะจะถูกแก้ไขไปไพ่ร้าย เคยเรียนเรื่องแบบ ลบลบเป็นบวกอะไรแบบนั้นไหมคะสับเซตเรื่องเกี่ยวกับเซตอะไรแบบนั้นนะคะคณิตศาสตร์นะลบบวกลบเป็นบวกนี่แหละตำแหน่งร้ายนะตำแหน่งร้ายขึ้นไพ่ร้ายขึ้นมาแสดงว่าความร้ายอุปสรรคปัญหาอะไรบางอย่างในชีวิตน่ะมันจะสลายหายไปนะคะคุณแค่จะต้อง สงบใจนะคะมีสติรอบคอบแล้วก็ ไม่กลัว ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภในเดือนกรกฎาคมนี้ต้องเตรียมปะทะนะคะเพราะอะไร มฤตยูดาวใหญ่สุดเลยกำลังจะย้ายจากราศีเมษลัคนาเมษมาทับลัคนาพฤษภ นะคะจะมาทับช่วงแรกไม่นานก็จะย้ายกลับถอยไปแล้วก็จะค่อยมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อยู่ไปยาวๆมันจะเป็นประสบการณ์ที่คุณแบบจะถูกเขย่านะคะจะถูกเขย่าชีวิตของคุณกำลังจะมาถึงการเปลี่ยนแปลงไปอีกขั้นหนึ่งเตรียมตัวดีจะสามารถเปลี่ยนฐานชีวิตไปสู่ความสุขสบายความเจริญรุ่งเรืองนะคะการพึ่งพาตัวเองและวิถีชีวิตแบบใหม่ ที่มีความสบายโดยไม่เหมือนเดิมโดยสิ้นเชิงเตรียมตัวไม่ดีมีโอกาสถดถอยนะคะเพราะฉะนั้นเตรียมรับมือพร้อมเปลี่ยนแปลงไม่กลัวอย่ากลัวความเปลี่ยนแปลงและพึ่งพาตัวเองให้ได้แล้วคุณจะไปได้รอดไปรอดแบบได้ดีด้วยนะคะ อ่านเรื่องตัวตน ไพ่ตัวตนใบนี้ขึ้นมาโดดๆเลย5ดาบ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเจอกับอุปสรรคและปัญหา แก้ไขเรื่องนี้เสร็จเรื่องนั้นมาใหม่แล้วทำงานอะไรบางอย่างแล้วก็มีปัญหานะคะ ต้องแก้ตลอดเวลา แล้วพอแก้ใหม่ก็มีอะไรบางอย่างเข้ามาต่อเนื่องนะคะ คุณดูเหมือนไม่ได้พักเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขเลยนะคะ แต่ถ้าทำใจให้สบายๆ มันอาจจะเป็นโอกาสที่ได้แสดงฝีมือนะคะ มันอาจจะเป็นโอกาสที่ได้โชว์ผลงาน ให้คนอื่นมองเห็นทักษะ มองเห็นความสามารถของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องการเงิน เอฟคิดว่าคุณไม่อด เกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ คุณยังมีเงินที่ค่อนข้างดีอยู่นะคะ มีรายได้มีรายรับเข้ามาหลายช่องทางน่ะ มีรายได้รายรับเข้ามาหลายช่องทางนะคะ ครอบครัวอุปถัมภ์ งานของตัวเองก็ยังไปได้แบบมั่นคงนะคะ แล้วก็ถ้าหากมีรายได้หลายๆช่องทาง คุณก็ยังทำทุกอย่างไปได้ด้วยดีอยู่ ขอแค่ขยันขันแข็งเข้าไว้นะคะ 10 ไม้เท้าขยันขันแข็งเข้าไว้ คุณจะไม่ใช่คนที่เดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องการหาเงินเลยนะคะ แต่ถ้าว่าหยุด แล้วก็ทุกข์แล้วก็เครียดนะอาจจะเป็นปัญหา อาจจะป่วยได้ อาจจะเป็นปัญหา อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ อาจจะมีบางอย่างที่เป็นปัญหาเข้ามาในชีวิตของชาวพฤษภ ก็คือถ้าเกิดไม่ทำให้หนักเข้าไว้ช่วงนี้ ไม่ทำให้หนักเข้าไว้ จะเจอความหนักในเรื่องของสุขภาพ ในเรื่องของความเครียด ในเรื่องของความทุกข์แทนนะคะ ถ้าเอา เรื่องการทำงานหนักมาเป็นตัวที่เหมือนแก้กรรม แก้ดวง แก้ชะตาช่วงนี้ ก็จะกลายเป็นว่าเราไม่ได้เครียด เราไม่ได้ทุกข์ในเรื่องอื่น แต่เราไปใช้ แรงใจแรงกายในการสร้างงานสร้างเงินแทน เราได้ผลตอบรับมาเป็นอย่างดีมากๆด้วยนะคะ 9 ถ้วยแล้วก็ 10 เหรียญการเติมเต็มความสุข เดือนกรกฎาคมมีปัญหาในเรื่องอื่นๆก็จริง แต่ความสุขภายในยังเต็มเปี่ยมนะคะ มีความสุขภายในแล้วก็มีเกณฑ์ได้เงินมาก้อนใหญ่มากๆเลย ช่วงนี้เป็นเดือนแห่งการอู้ฟู่มั่งคั่งมั่งมีนะคะ นี่เงินเหรียญอยู่ เหรียญใหญ่อยู่ในมือของคุณ เพราะอะไร เพราะว่าเดือนกรกฎาคมนี้ดาวพุธที่เป็นดาวการเงินนะคะ ที่เป็นดาวการเงินของชาวราศีพฤษภ แล้วก็เป็นดาวปุตตะนะ เป็นดาวการเงินแล้วก็เป็นดาวปุตตะ เป็นเกษตราธิบดี แถมดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวพันธุก็ยังเป็นราชาโชคนะคะ อยู่ในเรือนการเงินอีกต่างหาก ถ้าหากขยันนะคะ ไม่ยอมแพ้และไม่กลัวเหนื่อย เงินเข้าแน่ๆ เงินต้องมาแล้วแหละถ้าเงินไม่มาแสดงว่ามีปัญหาอะไรบางอย่างในพื้นชะตาในช่วงนี้นะคะ แต่ถ้าตามตรงตัวจริงๆ โดยเฉพาะชาวลัคนาพฤษภ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรวยนะคะ10เหรียญเป็นเดือนแห่งความรวยเป็นเดือนแห่งลาภผลเงินทองเป็นเดือนแห่งความกินหรูอยู่ดีอยู่สบายและมีโอกาสเก็บเงินได้อย่างมากมายบางคนมีเกณฑ์วางแผนท่องเที่ยวในช่วงกรกฎาคมนี้ด้วยนะคะเดินทางออกจากบ้านไกลจากบ้านเดินทางท่องเที่ยวเดินทางเฉลิมฉลองเดินทางใช้เงินบ้างเพื่อบำรุงบำเรอความสุขให้กับตัวเองก็ทำได้ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่ามองเห็นเลยว่าคุณรู้จักเก็บเงินแล้ว คุณรู้จักแบ่งสรรจัดสรรปันส่วนว่าส่วนที่ได้มานี้จะเอาไปทำอะไรบ้างให้มันงอกเงยแล้วคุณก็สามารถทำได้ดีจริงๆด้วยคุณสามารถทำให้เจริญรุ่งเรืองงอกเงยผิดแต่ว่าด้วยสถานการณ์บ้านเมืองที่เข้ามานะปัจจุบันนี้จะทำให้ชาวพฤษภค่อนข้างเครียดหน่อยนะคะค่อนข้างเครียดหน่อยก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะมันเป็นช่วงที่ต้องเป็นอย่างนี้มันเป็นช่วงที่เราต้องเครียดบ้างต้องทุกข์บ้างเพราะว่า มันเป็นเหมือนสิ่งที่ ล้างกันได้นะล้างกันได้ถ้าหากมีเกณฑ์ที่จะต้องทุกข์อะไรมากๆแล้วเราเอาความทุกข์มาเป็นวิธีการมาเป็นความทุกข์ในเรื่องการแก้ปัญหางานมาเป็นการแบกภาระงานมาเป็นการโถมทุ่มโถมให้กับเรื่องจัดการงานจัดการเงินน่ะมันจะบรรเทาเบาบางความทุกข์ในเรื่องที่เป็นทุกข์กว่านี้ได้นะคะเอาความเหนื่อยมาทดแทนความทุกข์นั่นเองนะคะไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องเงินเลยคุณรวยคุณรุ่งเผลอๆเป็นราศีที่เป็นราศีเป็นลัคนาที่รุ่งที่สุดในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะเพราะว่าดาวพุธเป็นเกษตราธิบดีดาวพันธุก็มาอยู่ในตำแหน่งราชาโชคในเรือนเงินอีกต่างหากคุณน่าจะเป็นคนที่ต้องรวยที่สุดแล้วแหละในเดือนกรกฎาคมมีโชคมีลาภจากการทำงานนะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองผู้ใหญ่เมตตานะคะร่วมหุ้นลงทุนอะไรก็มักจะได้ผลกำไรและผลตอบรับมาเป็นอย่างดีและเป็นก้อนและได้เก็บด้วยได้ใช้เพื่อบำรุงความสุขให้กับตัวเองด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเครียดนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะเครียดนิดหน่อยไม่สามารถทำให้คุณแบบ รู้สึกบั่นทอนกำลังใจลงไปได้นะคะนี่เป็นช่วงกอบโกยของชาวพฤษภทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันค่ะ บางคนมีเกณฑ์ได้บ้านได้รถด้วยนะคะในช่วงนี้เอฟเห็นด้วยนะคะมีบ้านมีรถแต่อาจจะแปลว่าภาระหน้าที่ที่มาจากหนี้สินอะไรแบบนั้นนะคะกู้เพื่อซื้อบ้านกู้เพื่อซื้อรถกู้เพื่อซื้ออสังหาริมทรัพย์อะไรบางอย่างเห็นแบบคฤหาสน์ขึ้นมาขนาดนี้เลยเพื่อวางแผนรากฐานที่มั่นคงให้กับชีวิตในอนาคตคุณทำได้นะคะชาวพฤษภนี้ทำได้ อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงเตรียมรับมือการเปลี่ยนแปลงแล้วคุณจะพุ่งก้าวกระโดดไปกว่าใครอื่นเยอะเลยนะคะช่วงมฤตยูมาทับดวงชะตานี้ เรามาดูไพ่ Oracle กันค่ะ เอ้าเหมือนชาวราศีเมษเลยนี่รับช่วงต่อ <laughs> รับช่วงต่อจากชาวเมษชาวเมษเขาโดนมฤตยูทับมา7ปีนะคะคุณนี่รับไพ่ต่อมาจากเขาเลย Come to the Eight ออกจาก comfort zone นะคะเตรียมเปลี่ยนรากชะตาชีวิตแล้ว หยิน ชะตาชีวิตช่วงนี้ถ้าเกิดว่าเตรียมพร้อมให้ดีคุณมีโอกาสกลายเป็นคุณนายเลยนะคะพลังงานหยินพลังงานคุณนายพลังงานแห่งความมั่นคงโอ้ความรักนะคะความรักมีเกณฑ์พบคู่มีเกณฑ์เจอคู่มีเกณฑ์แต่งงานนะคะความรักดีเยี่ยม เจอคู่อุปถัมภ์ด้วยนะคะถ้าหากว่าคุณเป็นคู่คุณจะเจอคู่อุปถัมภ์ที่อยู่ด้วยกันแล้วสร้างแต่ความมั่งคั่งความเจริญรุ่งเรืองแล้วมีสิทธิ์เลยว่าเจอคนที่เข้ามาดูแลเข้ามา support น่ะ support ในเรื่องชีวิต support ในเรื่องการเงิน support ในเรื่องรากฐานแล้วจะไปด้วยกันแบบดีมากๆเลยจะเจอคนที่มีความเข้าใจจะเจอคนที่เป็นคู่แท้จะเจอคนที่เป็นคนที่ ดูแลดีนะคะ บางคนถ้าชาวพฤษภน่ะจะเป็นคนที่คัดกรองแล้วก็ อาจจะมีคู่ช้ามากๆเลยนะคะดูเหมือนว่าจะถึงเวลาแล้วแหละมฤตยูอาจจะพา ความรักมาถึง <laughs> อาจจะพาความรักมาถึงนะคะ อันนี้พลิกออกมา อิสระเสรี บางคนก็มีเกณฑ์ชำระสะสางหนี้สินเก่าเก็บอะไรที่เคยเป็นหนี้เป็นสินในอดีตมีเกณฑ์ชำระสะสางนะคะสิ้นไป แล้วก็ดีกว่าเดิมทุกอย่างกำลังจะดีกว่าเดิมนะคะไม่เหมือนเดิมถ้าแต่ก่อนมีความยากลำบากนะในการหาเงินมีความยากลำบากในการได้มาซึ่งรายได้หรือมีปัญหาในชีวิตนะคะ ถ้าเกิดว่าเดือนกรกฎาคมนี้นะอะไรทุกอย่างจะถูกผ่อนคลายแล้วดีกว่าเดิมมากๆเลยนะคะ สิ่งที่ต้องจัดการให้ได้ก็คือ ภาระงานจะหนักขึ้นนะภาระงานค่อนข้างหนัก เพราะว่าอะไรดาวการงานไปอยู่ในเรือนวินาศนะคะ <laughs> ดาวราหูเป็นดาวการงานของชาวพฤษภไปอยู่ในเรือนวินาศนี่เหนื่อยแน่ๆใครมีดาวการงานอยู่ในเรือนวินาศตามพื้นดวงชะตาเกิดคือเหนื่อยแต่อันนี้คือดวงจรนะคะดวงจรในช่วง1ปีครึ่งนี้ยังไงชาวพฤษภลัคนาพฤษภก็จะต้องเหนื่อยแต่ถ้าผันไปทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเงินนะคะการเงินการธนาคาร เกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพ เกี่ยวข้องกับ การพยาบาลการช่วยเหลือการแก้ไขปัญหาทนายความหรือ ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเบื้องหลังงานเบื้องหลังงาน support งานไม่ออกหน้าหรืองานออนไลน์ค้าขายออนไลน์อะไรแบบนี้นะคะมันจะดีนะคะแต่ถ้าทำงานประจำมันจะมีอะไรบางอย่างทำให้เรารู้สึกวินาศนะเหนื่อยเหลือเกินกับเรื่องงานนะคะแต่ไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องเงินดีนะคะ ชุมนุม ธาตุเงินสมบูรณ์เห็นไหมคะ เรื่องเงินไม่เกี่ยวข้องกับความอึดอัด ความลำบากใจหรือปัญหาในที่นี้เลย คุณมีเงินนะคะ คุณมีเงินในเดือนกรกฎาคมนี้ คุณแทบจะเป็นคนที่โชคดีในเรื่องเงินที่สุดด้วยซ้ำมีดวงลุ้นโชคลุ้นรางวัลอะไรทำนองนั้นด้วยนะคะ เพราะว่าดาวลาภะไม่ใช่สีดาวการเงินเป็นเกษตรนะคะ แล้วก็ดาวลาภะก็เป็นเกษตรด้วย คือ1ปีมีรอบหนึ่งที่ทั้งดาวลาภะจะอยู่ณ เรือนลาภผลเช่นนี้ แล้วก็ดาวการเงินก็จะอยู่ในเรือนการเงินเช่นนี้น่ะ เป็นเดือนที่คุณจะมีโชคลาภนานาประการ แต่ว่าอันนี้คือข้อแนะนำว่าถ้าจะซื้อลุ้นโชคลุ้นรางวัลน่ะ ไม่ต้องซื้อเยอะก็ได้นะคะ ถ้าดวงคนจะถูกยังไงก็ถูก ซื้อไป2ใบอะไรแบบนี้ได้นะคะ มีเกณฑ์มีโชค มีเกณฑ์มีดวงนะคะ ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่า เอ้า ทำไมที่ผ่านมาไม่มีโชคเลยล่ะ ทำไมเดือนกรกฎาทายว่าจะมีโชค จะมีดวงด้านการเงิน แต่ไม่มี คุณอาจจะไม่ใช่ชาวพฤษภแท้ คุณอาจจะเกิดราศีพฤษภก็จริง ดวงอาทิตย์ขึ้นณ อยู่ในราศีพฤษภก็จริง แต่เราไม่ใช่ลัคนา จะต้องไปตรวจสอบลัคนา เดี๋ยวเอฟจะกรอกไว้ให้นะคะ เดี๋ยวเอฟจะกรอกไว้ให้ว่าหาลัคนายังไง เพราะว่ายังไงยังไงคุณจะต้องได้เงินดีนะคะ เดือนนี้ ถ้าไม่ได้จะต้องลองดูซิว่าเราลัคนาอะไร เราอาจจะเป็นชาวลัคนาอื่นก็ได้ Honesty is essential ความจริงใจ ในความรัก พูดด้วยความรักและความจริงใจ Action speak lowly <laughs> lowly การกระทำเสียงดังกว่าคำพูดนะคะ Spiritual connection พบคู่แท้ทางจิตวิญญาณนะคะ ถ้าหากว่าเป็นคนโสดเจอคู่แน่ๆนะคะ มีโอกาสเจอคู่แน่ๆ มีใครเข้ามา หรืออย่างน้อยๆก็ต้องมีใครเข้ามาจีบ เข้ามาชอบ เข้ามารัก แล้วรักคุณแบบจริงใจ รักคุณแบบจริงใจ รักคุณด้วยการแสดงออก รักคุณด้วยการกระทำ รักคุณด้วยการดูแล คุณจะรู้สึกผูกพันกันมากๆเลย ผูกพันราวกับรู้จักกันมาเนิ่นนานนะคะ ในคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักจะดีมาก ความรักจะดีมาก ความรักจะถูกใส่ใจ ถูกเอาใจใส่ ถูกดูแลทุกอย่างเลย เพราะว่าพลังงานหยิน พลังงานแห่งการได้รับการเอาใจใส่ พลังงานแห่งการได้รับการดูแล พลังงานแห่งการได้รับการทะนุถนอมนะคะ คุณจะได้สิ่งนี้นะคะ ความรักไร้ซึ่งปัญหาใดๆ มาดูเพิ่มเติมนะคะ สำหรับนี้ค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ ไพ่ปลิว อุ๊ยขออภัยนะคะชน ไพ่ที่ปลิวออกมาก็คือ Freedom แล้วก็ Spark นะคะ Freedom อิสระ อิสระมากับอิสระ บางคนก็ใช้ชีวิตโสดมานาน มีความสุขกับชีวิตโสดของตัวเองมานาน เป็นอิสระมานาน เดี๋ยวมีโอกาสจะเจอใครบางคนที่เข้ามาแล้วรู้สึกโรแมนติกมากๆเลยนะคะ โรแมนติกมากๆ ให้เกียรติคุณ เคารพ แล้วก็พยายามจะทำอะไรเพื่อที่จะเอาใจใส่น่ะ เขาจะ รักเราแบบทนุถนอม คุณจะถูกรักแบบทนุถนอมมากๆเลยนะคะ แล้วดาวตัวตนเดี๋ยวก็ย้ายไปเป็นเกษตราธิบดี ดาวศุกร์เกษตราธิบดี ดาวศุกร์มหาอุด ดาวศุกร์มหาจักรอะไรทำนองนี้น่ะ จะเป็นดาวคุณนายนะคะ จะเป็นดาวที่ต้องได้รับการใส่ใจ ได้รับการดูแล ถึงแม้คุณจะเป็นผู้ชายก็ได้นะ ไม่เป็นไรนะคะ เป็นผู้ชายหรือเพศใดๆก็ได้ คุณจะถูกเอาใจใส่ คุณจะถูกถนอมใจเป็นพิเศษ คุณจะถูกรักมากมายจริงๆนะคะ นี่แหละ ไม่มีอะไรร้ายเลย มีร้ายคือความเครียด ความเครียดจากปัญหาและอุปสรรคในเรื่องงานหรือภาระงานในช่วงนี้หนักกว่าที่เคยเป็นมามากๆ หนักกว่าที่เคยเป็นมามากๆ ไพ่อยากบอกชาว ราศีพฤษภลัคนาพฤษภว่า จำเป็นที่จะต้องเป็นสิ่งนี้นะคะ เพราะอะไร ถ้าว่าไม่หนักในเรื่องงานมันจะมาหนักเรื่องอื่นนะ มันราหูอยู่ในภพวินาศนะ ระมัดระวังสุขภาพอะไรแบบนั้นนะคะ ระมัดระวังโรคภัยไข้เจ็บ ถ้าเราทำงานหนักแสดงว่าเราปลดเคราะห์ที่จะมีโรคภัยไข้เจ็บ ปลดเคราะห์ที่จะมีความทุกข์ทางใจเรื่องอื่นนะคะ แต่ไปใส่ในเรื่องงานแทนอะ ไปทุ่มโถมในเรื่องงานแทนแล้วเงิน อุดมสมบูรณ์มากๆ เรื่องการเงิน อุดมสมบูรณ์มากๆ แล้วก็ การชุมนุม อันนี้ลืมอ่านให้เลยเมื่อกี้ออกมา การชุมนุม คุณจะมีชื่อเสียงด้วยนะคะ ถ้าใครอยากทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์ โซเชียลมีเดีย อะไรแบบนี้ หรือช่วงนี้แบบค้าขาย คุณจะเริ่มมีชื่อเสียงมาขึ้นนะคะ คุณจะเริ่มเป็นที่นิยม ไม่ว่าทำงานอะไรจะเป็นที่นิยม จะได้พบปะผู้คนมากมาย หรือไม่ก็ช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการรวมญาติ เยี่ยมญาติ หรือท่องเที่ยวพบปะผู้คนมากมายนะคะ มีโอกาสที่จะได้เจออะไรแบบนั้นบางทีอิสระอาจจะแปลว่าโผบินไปเที่ยวเดินทางจัดทริป ให้เวลาตัวเองได้ผ่อนคลาย พักผ่อนรีแลกซ์จากความเหนื่อยล้าทั้งหมดก็ได้ แล้วก็ฟื้นคืนชาร์จพลังให้เต็มหลอด แล้วก็กลับมาสู้ใหม่แบบนั้นก็ได้นะคะ แบบนั้นก็ได้ อันนี้แหละคือดวงชะตาที่จะต้องเกิดขึ้นในชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภและควรจะเกิดด้วย คุณควรจะมีเงิน คุณควรจะรวย คุณควรจะมีความสุขได้แล้วมาถึงเวลา นี้แล้วนะคะ เตรียมรับการเปลี่ยนแปลงด้วย รับมือดีได้ดีไปตลอดชีพเลยนะคะมฤตยูมาครั้งนี้ รับมือไม่ดีระวังถดถอย เตรียมพร้อมรับนะคะ แล้วก็พึ่งพาตัวเองให้ได้ แล้วคุณจะไปรอดได้แบบยาวๆ ยาวมากๆเลย คุณเป็นคนที่จะต้องรวยที่สุดในเดือนกรกฎาคม หมายถึงถ้าใครได้เงินในช่วงนี้แล้วทำอาชีพเดียวกันอ่ะ คุณควรได้มากที่สุดอะไรแบบนี้นะคะ คุณควรขายดีที่สุด คุณควรบรรเจิดที่สุดนะ แบบว่าโอ้โห แบบ ต้องได้ดีกว่าคนอื่น สมมติขายน้ำเต้าหู้ข้างกัน คุณต้องขายดีกว่าร้านอื่น อะไรแบบนี้นะคะ นี่แหละคือสิ่งที่คุณจะได้ ถ้าเกิดมันไม่ตรงจะต้องดูตามลัคนานะคะ ลองหาลัคนาดูว่าเราเป็นชาว เรือนอื่น ลัคนาอื่นหรือเปล่า เพราะว่าคุณควรจะได้สิ่งเหล่านี้ในเดือน เป็นโชคดีที่สุดด้วยซ้ำในช่วงปีนะคะ ของชาวพฤษภลัคนาพฤษภสำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเท่านี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภมีความสุขในชีวิตนะคะ มีความสุขในความรักนะคะ ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยค่ะ สมหวังในความรักทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ